ไอ้เหี้ย เฮ้ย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 ชิบหายเคนมาเคนมาเคนมาเฮ้ยเคนเคนเคน
ไปแล้ว
เคนมาช่วยฟันกันดิช่วยกันฟันก่อน
ไปแล้วใครตัวใครตัวมาแล้วกูไปแล้ว
โอ้โห โอ้ยโอ้ยตอนมันตีแรงยังวะโอ้ยตอนมีกระสุนเหรอ
วิธีของโจรสลัดเพื่อนวิธีของโจรสลัดเพื่อนกูไปแล้วตัด
ไปด้วยว่ะ
เฮ้ยกล่องไปไหนกล่องไปไหนอะกล่องไปไหนอะ
ใคร ใครจะ ไม่รู้อ่ะกูทิ้งไปก่อนเหมือนกัน
กล่องอยู่ใครไม่รู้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 อยู่ อยู่กูหรือเปล่าอยู่กูหรือเปล่า
ไอ้พายไอ้เหี้ยไอ้พายไม่ถือกล่องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจะ
ไปแล้ว ไปแล้วไอ้เหี้ย
ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะพบอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เกมของ Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Dead Ocean นะครับผมบอกว่า map นี้คล้ายๆ map ลางตายเลยนะฮะแค่เปลี่ยนจากรถไฟเป็นเรือโจรสลัดเท่านั้นเองนะครับผมบอกว่าเราจะเป็นโจรสลัดตามหาวันพีซกันก็ไปดูกันว่า map นี้จะสนุกแค่ไหนจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมไปบอกว่าพวกพี่เล่นไม่เป็นนะร้าน DDeed-Shop เป็นร้านขายไก่ตันเบรุแหลงจีราคาถูกมากๆเริ่มต้นเพียงสิบเก้าบาทและยังรับ เอ เอฟ เค ทุกอย่างในเกมเติม Robux กด game pass เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมและยังมีสินค้าอื่นๆอีกเพียบครบจบในร้านเดียวใครที่สนใจสามารถเข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม อ๋อเฮ้ยมี spin หมุนฟรีด้วยนะสองสองครั้ง
เดี๋ยว
อ่ากดเข้า spin อะหมุนได้หมุนได้สองครั้งเว้ย
สองครั้งอะไรครั้งเดียว
กูหมุนได้สอง
ได้เข็มฉีดยาวะ
กูได้เข็มฉีดยากับ
ก็หมุนในครั้งเดียว
ลอม กูได้สองกูได้เข็มฉีดยามาสองอันแล้วก็คำว่าลอมอ่ะ อาร์ ยู เอ็ม อ่ะ ไม่ใช่คำว่ารันอ่ะ ลอม ไม่ได้เก็บไอ้นี่ด้วย
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เอาไปขายอ๋อขายอ๋อขาย
อาธาตุ แปลเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วได้เงินห้าสิบเหรียญ
อ่า
โอ้ แล้วก็เอาเงินไปซื้อใช่ไหม from store ซื้อถ่านเหรอนี่ไงโคตัน อ่าซื้อถ่านแล้วทำไงต่อ
อืม
ให้คุณเอาไปใส่เรือแหละชิป ต้องมันคือเข็มฉีดยาทำไมเพื่อน
เอา
เออ ไป
มันคือเข็มฉีดยาทำไมวะ
เดี๋ยวกูซื้อไฟไปแล้วกัน
โอ้ โอ้ได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แปลว่าฐานก้อนหนึ่งได้ต้องใช้สี่ก้อนอะ แล้วให้มันบอกให้เราออกเรือเลย
เรือออก บอกแล้วบอกแล้ว
เรามีเงินอีกปะมันมีเงินอีกปะ
เฮ้ยตะวันมีเงินยี่สิบบาทเหรอ
เอาไปทำได้ได้อะ
ไอ้มึงมีเงินตั้งห้าสิบไอ้คุย
ใช่นั่นแหละก็ก็ไงจะไปซื้อของไง
ซื้อถ่านเปล่า
จะซื้อถ่านเหรอกูจะซื้อปืนตอนแรก
หรืออะไร เอามึงซื้อปืนเหรอ
หรือเอาถ่านเอาถ่านเอาถ่านอีกก้อนหนึ่งชัวร์ก็ได้ปะ ก้อนหนึ่งก็ได้
ตะวันซื้อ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 ถ่าน
ไปซื้อของตรงไหนวะเพื่อน
ซื้อถ่านเอาชัวร์ก่อนเนาะ
ไปร้านสะดวกซื้อกับเพื่อน
ใช่ใช่กำลังไป
ทางขวามีถ่าน
กำลังไปกำลังไป อุ้ยมึงดูมีโคตรเท่อะทำโคตรดีอะทำดีกว่า map ที่แล้วอีก
เอ๊ะไอ้พายมันเก็บยังไงวะ
เก็บอะไร
อืม
เก็บถ่านอะ
เออไอ้มันเก็บไงวะ
ก็คลิก
กูยังไม่ได้ซื้อของ
ก็โยนค่ะเอาเอาตอนซื้อถ่านแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอเคโอเคยัดเข้าไปเลยเอาซื้อถ่านสักสามก้อนเผื่อไว้ดีกว่าไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
หรือมันลากละ
มันทำไงวะ
เออ
กดชิปวิ่งนะเว้ย
กดชิปวิ่งใช่ไหม
เห็นนี้วิ่งได้ด้วย
เอ้ากูเก็บถ่านได้ละ
ทำไงเพื่อน
ไม่รู้มั่วเอา ปืนสองร้อยกระสุนสามสิบร้อยยี่สิบ ไม่พอสักอันเลย
อ่าฮะ โคตรเพลงไอ้สัส
โอ้โหต้องใช้มีดเสื้อ
แต่แอนิเมชันมันดีจัดเลยอะ
เออแต่ ทำดีแบบนี้ทำดีกว่าแบบที่แล้วที่เราเล่นกันมา ดีกว่าเยอะ
ไอ้เหี้ยแอนิเมชันแม่งดีจัดเลย
เข็มฉีดยาทำอะไรเพิ่มเลือดเหรอ
ตะวันเพื่อนเป็น
เพิ่มเลือดมั้ง
เป็นเขาเรียกว่าอะไรต้นหนเรือดิเพื่อนอยู่ข้างบนอ่ะเพื่อนเด้ย เลี้ยวไงวะ
เออ
กูจะไปรู้มึงไหมมันเลี้ยวได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยกู กูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้อะไม่ได้ตรงไปอย่างเดียว
เลี้ยวได้ปะ
เพื่ออะไรอ่ะ
ต้นหนเรือข้างบนอ่ะไปข้างบนคนหนึ่งดิต้นหนเรือ เผื่อมีกล้องส่วนทางไกลอะไรแบบนี้
ถ้าทางซ้ายเมื่อกี้มันมีเกาะไหมเหรอเรา
มันเลี้ยวไม่ได้เพื่อน
ปีนมันปีนไม่ได้มันปีนไม่ได้
เอาปีนไม่ได้หรอของประกอบฉากเหรอ น่าจะเหมือนรถไฟละ
เฮ้ยมันปีนได้อยู่มั้ง
นี่เลี้ยวตรงนี้เปล่า
เอา
ไม่ได้
อ๋อปีนได้เนี่ยก็ต้องกระโดดมาก่อนแล้วค่อยปีนขึ้นโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันมาลงไปข้างล่างดีกว่า เอ้ยถอนสมอปะเราต้องถอนสมอปะ
ถอนไหมไม่ต้องถอนหรอกเกม
ถอน มันถอนได้ไง
ไม่รู้ไอ้เหี้ยเผื่อเรือมันแล่นไปข้างหน้าทำไงอ่ะ
มีฉลามเปล่าวะ
กูไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
แต่มีมนุษย์เงือกนะเว้ยระวังหน่อยนะ มีอะไรเอ้ยโครงกระดูกเหรอ
เออ อะไรวะเนี่ย
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชื่อคือ
โอ้ยโอ้ย mission ทำดีจัดเฮ้ยโครงกระดูกเขาทำ
อารัมมา
mission ดีจังวะ เฮ้ยเกี่ยวกระดูกก็ด้วยเอาไปเอาเป็นเชื้อเพลิงได้ปะเอาเป็นเชื้อเพลิงได้กระดูกเป็นเชื้อเพลิงได้
ตายตายตาย ทำไงต่อ
แต่ว่า
ทำไงต่อวะ
เฮ้ยตอนมันต้มอาหารให้มึงกินด้วยเพื่อนไม้เป็นน่าจะมาฟาร์มของเชื้อเพลิงมั้ง ดูทรงละได้ไม้ไปเผาอะไรประมาณเนี้ย กูสงสัยว่ะไอ้พวกบนเกาะมันมีอะไรดีๆเปล่าวะขึ้นเกาะไปดิ แบบ
อืมไม่น่ามีเวอร์อะ
ขึ้นไงวะเนี่ยกูขึ้นมานี่นี่ขึ้นได้ละ
เอ้ขับแล้วนี่ปะเนี่ย
อ๋อลากใส่อย่างนี้ โอเค อันแล้วพวกนี้คืออะไรอ่ะ
เชื้อเพลิง
เผาปะ
ไอ
อันนี้เผาไม่ได้
สิ่งที่มีค่า อันเนี้ยพัดธาตุ น่าจะไพ่มีค่าอะไรเงี้ย
อืม ขายปะน่าจะเก็บ
มันแปลผิดนะ
น่าจะเก็บไว้ขาย
เออ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าแม่งเรือโคตรใหญ่ไอ้เชี่ยโคตรสูง ไหนไปดูดิขอดูวิวหน่อย
น่าจะเจออะไร
ขอดูวิวหน่อยเออขึ้นไม่ได้ทำไมอ่ะอ๋อมันตกเองอ่ะ ทำไมขึ้นไม่ได้วะไอ้เหี้ยเกมกากจัด เดี๋ยวเป็นพระเอกก็ได้วะ
เนี่ย
รักฉันไว้
โอ้ยยืนอยู่บนหัวเรือ นี่ เอา
พระเอกคุยอะไรวะ
มึงขับเรือดิเพื่อนมึงอยู่ทำไม
ขับอยู่เนี่ย
ไม่ไปเลยเพื่อนยังไม่ไปไหนเลย
อะไรวะเดินหน้า
W มาข้างหน้าฝั่งขวามีเกาะ ไปเลย
เลี้ยวได้ปะเลี้ยวได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้แค่ W ใช่ปะ
ใช่ W เฉยๆแล้วก็จอดตัว S จอดจอดจอดเพื่อนจอดเพื่อนมีมีโครงกระดูกว่ะ
อืม ทางขวา
จอด จอดจอดจอด
จอดเลอร์
ไปสังหารโหดมัน
ครับไปเลยครับไปเลยครับ
โอ้
The world the burn
ดีอ่ะ
เลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยว
ไป
ต้องมึงไหวไหมเพื่อนมึงไหวปะ
ไปเด้
เฮ้ยรอบนี้
ไอ้แกไปไหนวะ
อยู่หลังมึง
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
มันตีตะวันอยู่เนี่ย อืม เก็บแล้วกันของมีค่าเนี่ยแล้วก็พวกไม้ด้วยเอาให้หมดซะเผาเผาเผา อันนี้คืออะไรแก้วเหรอเหมือนเป็น ขายได้มั้ง
ตอนคืนมีอะไรวะ มึงว่า
มัน นั่นโอ้ยสนามสนามเฮ้ยไอ้จอดไอ้จอดมาไอ้จอด
สลามสลาม
ฉลามไม่เหี้ยฉลาม
สลามสลามเอามาดิสลามสลาม
เอาเนี่ยดิเอ้ยเอาเนี่ยดิไฟไฟเอ้ยตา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 ย
ตาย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 
คืออะไรอ่ะเอ้ย epic ด้วยว่ะกูเก็บมาละ
เชี่ยของโหดว่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย มีข้างบนไอ้เชี่ย
เอ้ยเอ้ยมี zombie ด้วย เฮ้ยเก็บได้วะเอ้ยเก็บได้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 เก็บโซ่มาได้
โอ้โห
มันดูยังไงกระเป๋าเราดูยังไงวะ
กดตัวบี เอาดิ
เฮ้ย
มาดิ มาดิ มึงไฟกับใครเอ้ยมันหายตัวได้เอา zombie นี่บั๊กบั๊กเดินไม่ได้สวย
สวยบักเฉย
สวยดิ นานๆจะมีบั๊กแบบนี้ สวยโดนกูปาดปาดหนองโดนกูปาดหนอง ตอนนี้เข้าสู่ที่หกพันเมตรแล้วเฮ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่เกิดมาเรื่อยๆแล้วว่ะเฮ้ยข้างหน้าใหญ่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 ใหญ่มากใหญ่มาก
นะ
โอ
ข้างหน้าโคตรใหญ่
้
แป๊บนึงกูเติมเชื้อเพลิงก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งไปนะ ฉลามขายตัวสิบห้าบาทเลยว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย เยสไอ้ตะวันฆ่าฉลามด้วยคนเดียว ตะวันข้างหลังตะวันข้างหลังตะวันหลังหลังเพื่อน มันวิ่งได้มันวิ่งได้มันมีตาเดียวไอ้ตัวไอ้ตัวแต่วิ่งได้ถึงชิบหาย
เห็นแล้วกู
อุ้ยมันตายไป โอ้ยไอ้พายอยู่ไหน
กูอยู่ข้างล่างเพื่อน เขียวน่ารำคาญจัด
ใช่มันตัวเขียว
ตัวไอ้ ไอ้โครงกระดูกอืมแต่ zombie เขียวบัก zombie เขียวบักเดินไม่ได้มันมันแบบมันแบบนั้น
ช่างมันแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังเจ้าผีผีผีมาผีมาผีผีเจ้าสัตว์
ตีอยู่
โอ้ย สัตว์เอ้ย ไอ้ zombie เขียวปล่อยไม่แม่งเลยเอ้ยฆ่าก็ได้นะเอาไปเอาไปเติมเชื้อเพลิงได้ สวยเก็บไว้
ข้างหลังข้างหลัง
หลังเข้าเพื่อน
ตายหมด
มีอะไรดีๆขายปะเนี่ย ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เตียงเอาได้ว่ะ เอาเป็นเชื้อเพลิงได้
ไปตรงกูโดนตรงกูโดนสองตัวสามตัว
สวยดิ ไว้เพื่อนตามถอยมาตามถอยมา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 
ลงไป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 
ตามถอยมาถอยมาไว้ช่วยแล้วเพื่อน ทำเพื่อนกูเหรอ เฮ้ย มึงทำเพื่อนกูเหรอไอ้เหี้ย
มันมีตัวนอนอยู่ข้างในนะ
ลืมไปว่าเรากดวิ่งได้สัตว์ลืมวิ่งมาตั้งนาน โอ้โห
แต่เชื้อเพลิงเราเต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอ ก็งั้นก็วางไว้บนเรือแล้วกัน กด กดค้างบนเรือ ตอนนี้เข้า
Let's go let's go
ตอนนี้เข้าสู่ประมาณ เก้าพันสามร้อย เมตรละ น่าจะ trader ตรงเนี้ย ใช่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 นี่ไง
เย้พวกนี้อยู่เซฟบอยแล้ว
นี่ไงสวย โอ้ you have อ่า อะไรวะ ไม่ทันไอ้เหี้ย แม่งตัวอังกฤษบัง โอเค ครบ ผมหกสิบห้าว่ะ มีใครมีเงินอีกไหม อยากเล่นปืนอะ
มีห้าร้อยตอนนี้
เอาดีๆ เราไม่เจอพวกโคมไฟอะไรเลยเนาะ
โอ้โห
หยอกๆมีร้อยกว่าบาทเอง
ไปซื้อปืนได้ตอน โอ้โห กูอยากเล่นปืนในตอนเนี่ย อันใหญ่ๆเห็นปะ แปดสิบบาทอะ
ว่าทำไมวะ
อยากเล่นปืนว่ะเฮีย โอ้ย ปืนสี่สิบ กูซื้อได้ว่ะ โอ้โห
ปืนสี่สิบ
อีกละ
โอ้โห
โอ้โห คำรามไอ้เหี้ยสิงโต
เอาเลยเพื่อน
เกลียดไอ้เหี้ยใครอะ
มึงเปิด มึงเปิดสารคดีแล้วเพื่อน
เออบ้างมึงเปิดสาขาดีทำไมวะ
สุดนี้เหรอ
เฮ้ยมัน กด drop ยังไง
โอ้
ไรเฟิล
วะเอ้ยเอา
ลูกซอง
ไรเฟิลก็ของไรเฟิลดิ
ปืนหายไปไหนวะ
หรืออันนี้วะ นี่ไงกระสุนนี่ ไอ้เหี้ย กูซื้อกระสุนนี่มา ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
ก็อันนี้สัตว์ขาย ขายกระสุนคืนได้วะ ขายไม่ได้ ได้ตังค์คืนไหมวะ
นี่ไหนกระสุนมึงอ่ะยี่สิบสี่นี่ไงอันเล็กเนี่ยถ้ากระสุนเล็กอ่ะปืนเล็กเนี่ย
ใช่เพื่อน กูซื้อผิดไงเพื่อน กูซื้อผิด กูซื้อผิด
มึงไปซื้อปืนกระสุนใหญ่อ่ะนะ
เออ
เขาโค้ยเคย
ไม่ กูซื้อไอ้ฝั่ง
ตะวันซื้อซื้อกระสุนให้หน่อยดิ
เอาเดี๋ยวมีอยู่สามสิบห้าบาทเอาไหน
อันเนี้ย ไอ้ฟินล็อกเนี่ย
เล็กใช่ไหม
เอออันนี้นี่นี่นี่
เห็นป่ะเพื่อน ขวามือ ขวามือ หาที่จอดก่อน
โอ้ยนี่นี่
โอ้
เออใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากมากู
โห โอ้โห ก ว่าต้องมีปืน
ใหญ่
เนี่ย กูตาวาวแล้วจังหวะเนี้ย
ใหญ่ลงมา
กำลังใจ กำลังใจ เอาพวกนี้บั๊ก เอาบั๊กสวยดิ โอ้ย ไม่ ไม่หายบั๊ก ไอ้สัตว์
โอ้โหอิ่มอิ่มอิ่มอ่ะ
บั๊กอยู่ดีก็หาย โอ้ย ไอ้เหี้ย โหดจังวะ ตาย ไอ้เหี้ย
อิ่มเลยเฮีย
อีอี
ไอ้สัตว์ไปไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
บริษัท
เร็วจังได้ไอ้เหี้ยน่ะ
บริษั ทไอ้เหี้ย
เร็วได้อีเวนดิเย้ย
easy easy ว่ะเพื่อน
เฮ้ย
อะไรวะ
เสียงมาแล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย เยอะจัด
เออไอ้
เยอะกูจัด ตาย ตาย
โอ้เยอะมากเยอะมาก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอิ่ม
เออ
เฮ้ย
เออ
คะแนนเรื่องของดีคะแนนเรื่องของดีแน่เลยอ่ะ
เออ
คะแนนเนี้ย เฮ้ยจ้า จู เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยกระสุน
ไม่รู้ไม่
Oh my god ว้าว
รู้ไม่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 รู้ แล้วมันมีตัวใหญ่ข้างนอก
เฮ้ยหลับเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมา เฮ้ยเพื่อนเพื่อนระวังระวังตอนตอนหลังตอนจะหิวของนี่
โอ้ยตัวเท่านี้
ไอ้นี่มัวแต่เปิดกล่องไอ้สัตว์มุ่งแต่กล่องไง ว่าจะมีกุญแจว่ะเฮ้ยมึงเอากล่องไปไหนไอ้เหี้ยวะไอ้เหี้ย เฮ้ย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 ชิบหายเคสมาเคสมาเคสมาเฮ้ยเคสเคสเคส
อะไรวะอะไรวะ
เคสเคสเคสมาปลาหมึกเคสมาไอ้เคสมา
ไป
เคสมาช่วยฟันกันดิช่วยกันฟันก่อน
แล้ว ไปแล้วใครตัวใครตัวมาแล้วกูไปแล้ว
โอ้โห โอ้ยโอ้ยตอนมันตีแรงยังวะโอ้ยตอนมีกระสุนเหรอ
วิธีของโจรสลัดเพื่อนวิธีของโจรสลัดเพื่อนกูไปแล้วตัด
ไปด้วยว่ะ
เฮ้ยกล่องไปไหนกล่องไปไหนอะกล่องไปไหนอะ
ใคร ใครจะ ไม่รู้อ่ะกูทิ้งไปก่อนเหมือนกัน
กล่องอยู่ใครไม่รู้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 อยู่ อยู่กูหรือเปล่าอยู่กูหรือเปล่า
ไอ้พายไอ้เหี้ยไอ้พายไม่ถือกล่องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจะ
ไปแล้ว ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ไม้ กล่องกูเอาวะ
ออกเรือออกเรือออกเรือเลยออกเรือเลยออกเรือเลยไปแล้วไปแล้ว
วิธีโจรสลัดเพื่อนวิธีโจรสลัดเพื่อน
เฮ้ย
ไปแล้วไปไปเฮ้ย
เฮ้ยเอาเลยเหี้ยอะไรเฮ้ย
ไปไปออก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 
กูกูกู เฮ้ยกู
เอาเลย
กูยังไปขึ้นเรือ
เอากูจอดแล้วเพื่อนเฮ้ยมันมา
จบแล้วจบแล้ว
มันมามา
เหี้ยดิ ไอ้สัส
เฮ้ยกูกูเห็นกู
แม่งกูสัตว์ยิงช่วยว่ามึงทำอย่างนี้กับกูเหรอวะ กูยิงสกัดให้ไว้นะเว้ย
เฮ้ย ไม่ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไอออก
เหี้ย
เฮ้ย
เรือ
เอ๊ะ
แม่งไอ้เหี้ยไอ้ควย
กูก็จอดรอไปเพื่อนเฮียกูหลบกู้หลบศัตรูเฮียกูหลบศัตร
โอ ยเหี้ย ทำงี้กับเพื่อนได้
ู
เฮ้ยกูไอ้กูกู
ไงวะ
เอาเอาเอาลงไปตอนไหนวะ
เออมึงชอบทิ้งเพื่อนอ่ะ
ไอ้มันลงไปตอนไหนวะมันอยู่แล้วมันก็ขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเผื่อในน้ำมีสมบัตินะเว้ย วิมีฉลามด้วยน้ำมีฉลาม
เอาดิเพื่อน
ไม่เอาอะ
มีหลามมีหลาม
ไม่คุ้มอ่ะ
กูก็
ไม่ไง
ไอ้ไอ้เก็บกล่องเฉยไอ้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
แป๊บนึงกูจะแงะออกไอ้เหี้ย แงะวะ
จะแงะว่ะ
มันบอกกันว่าให้ใช้
แม่ง
อะไรไอ้เหี้ยมันมันขยับได้ไอ้สัตว์นิ่งๆดิ ตอกว่า
ทางซ้ายมีอะไรอะ
อ่า
ธรรมดา
แปะไว้ก่อนก็ได้เอาแปะไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะ กูว่า
กล่องทำอะไรได้
กูกูว่ากุญแจได้อยู่เกาะนู้นอ่ะเชื่อกูปะ
จริงปะ
กูว่างั้นแหละกุญแจมัน
ไอ้แง่ไปไปไปกลับไปดิ
ไม่ทันแล้วเพื่อนปล่อยแม่งงั้นแหละ หาใหม่ตัวไหนก็ได้เหี้ยเกาะใหญ่อ่ะ
อ๋อ
เชื้อเพลิงเราเราหนาอยู่เนี่ยเรารวยแล้วเชื้อเพลิงอ่ะ
มึงดูมึงดูดิกูมึงดูที่นั่งกูดิโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า trader ปะ เป็นไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าพวกพี่ไม่มีความรู้กับ map นี้เลยในสักนิดเดียวนะมันเล่นคล้ายๆ map รางตายนะครับผมแค่เปลี่ยนฉบับเป็นเรือบอกเลยว่าไม่มีความรู้กับ map นี้เลยนะฮะถ้าใครมีความรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกพี่ได้นะครับผมหรือแนะนำได้ว่าเล่นยังไงจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหน ถ้าใครอยากดูแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะพวกพี่จะเล่นตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับผมเหมือนคลิปนี้เลยนะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ว่าอยากดูกันหรือเปล่าก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นใจทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ตัวขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ ก็เราจะหยุดสงกรานต์กันด้วยนะฮะ เป็นวันหยุดเนาะสงกรานต์พี่ก็จะมีวันหยุดเหมือนกัน แต่ก็น่าจะมีคลิปดองไว้ให้นะครับ